อยาเ้อเครับสื้อผ้าของเฮาเข้ากับสิเอเข้ากับสิอยู่บันีและ สบายดีทุกคนมื่อกี้ก็มาพบกับสามแม่ลูกของเฮาเนาะกับซองน้องแฟดบอมอยู่เมื่อนี้สามแม่ลูกของเฮากับสิพากันไปป้อนบาสเนาะไปใส่บาทเออไปใส่บาสเพราะว่ามื่อนี้ก็เป็นมือมันสินญงก็คือข้าวห่อประดับดินเนาะของวันที่หกเดือนเฮ้ยของวันที่หกเดือนเดือนเก้าเป็นเป็นข้าวข้าวห่อประดับดินก็เป็นฮิตของประเพณีที่แบบสืบทอดกันมาแต่ปุญญาตายายเนาะทุกคนกันเลยว่า เป็นถ้ามือใดเป็นวันสิ้นก็นเลยว่าไปสิพากันไปตักบาทเนาะมือน,นี้ก็เป็นโอกาสดีที่ได้นุ่งเสื้อใหม่แม่ออำก็นุ่งเสื้อใหม่นี่ <laughs> มือน,นี้ยเขาก็นุ่งเสื้อใหม่ก็เนาะอย่าว่าเขาเนาะเพราะว่าเขามีชุดเสื้อใหม่ตัว <laughs> <laughs> เดียวเดี๋ยวเขากระสิไป,ปอนบาทอีวัดเนาะช่วงนี้ก็เป็นแบบ มีติดแหงนทุกคนคือว่าหมู่บ้านเขาเป็นหมู่บ้านที่เสี่ยงแต่ว่ายังบัทื่อที่ว่าสิเป็นติดดอกเนาะเป็นที่เสี่ยงคือคือเพราะว่ามีคนอ่ะมีคนมีคนติดมาพักอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านเขาเนาะแต่เป็นหมู่บ้านที่เสี่ยงแต่ว่ายังบัวหันมีผัยติดเนาะก็เลยว่าสิ ป้อนบ้านแต่มหมู่บ้านเหาเดียวไปบึง้งการป้อนบ้านปีนี้เนาะมันจะยุ่งยากกว่าแต่ละปีมันบกคึกคักแต่แต่ละครั้งเพราะว่าปีนี้จะป้อนแต่หมู่บ้านของเขาเพราะว่าจะเอาหมู่บ้านอื่นมาเกี่ยวมาคล้องพันบ่ไดดเน,ะนาะเพราะว่าให้หมู่บ้านอื่นไปป้อนอยู่หมู่บ้านอื่นหมู่บ้านเขาป้อนอยู่หมู่บ้านเขาแบบนี้เนะเาะเพราะว่าเพราะว่าเขาก็สิไปวัดแล้วตนนี้เพราะว่าตอนมีรวยเตบิบละยวไปเจอกันอยู่วัดเด,อด้อทุกคนนี่เนาะ ตอนนี้เราก็มาฮอดวัดแล้วนะทุกคนบรรยากาศอยู่วัดกะสีเปียวๆเลหนึงเพราะว่าไม่มีคนมาเยอะนะคะนั่งนะฮาจิมาบึ้งกันมาเพิ่นสินั่งห่างกันบ่โอ้จะคือมางามแท้คือมาเอ็ดงามแท้นี่เน <laughs> าะเฮากะสิมาเพาสิมานั่งอยู่วันนี้เนาะทุกคนอ่าแบบประมาณนี้ คนโบามาเยอะเนาะหาสินางอยู่นี่ฮะตอนนี้เนะาะการโบมีคนหลายเนาะทุกคนปุกปกกะจิจะหลายกว่านี้แต่มือนี้บาลายปันใดเดี๋ยวห้องกสิไปหาแม่อำเนะาะเดีย๋ยวไเนาะ ประมาณนี้นะคะทุกคนต้องใส่แม็ถ้าไม่ใส่แม็ก็แต่ละคนเชิญคนเนาะนกจิ๋นบ,บอมเนี่ยไปอีกนิดนึงดูบอมนางที่<อร>นี่นะคะทุกคนแม่ว<อร>่านข<อร>ึ้นฐานามาเให้พาเข้าสวดเท้าพันปามบา<อ>น<ร><อร><อร> กับที่มาไปบ่อนเท่าที่มาเนาะทั้งหลายดาวนี้นี่ประมาณนี้เนาะแกผัสศพขอผัสศพจงฮาบเท่าสลากกระพับกับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของพวกข้าน้อยทั้งหลายเพื่อพระเจ้าและความสุข แกพวกขาน่อยทั้งหลายสิ่งการระนาดเทินขาและทานผู้จะเดินพวกขาน่อยทั้งหลาพร้อมน,นอบถวายซึ่งเขาวินทวาตและพัฒทหารกับทั้งเครืองบริวาลทั้งหลายเหล่านี้แกพิภูสงขอบ ผู้ทรงจงหาเสื้อผ้าของเขาเข้ากับเสื้อผ้าบ้านเข้ากับเสื้ออยู่แบบทหารกับตั้งเครื่องบริบาลทั้งหลายเหล่านี้ขอพวกข้าน่อยทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่พวกข้าน่อยทั้งหลายสิ่งการละนาเทินขอพลดทาน พวกข้าน้อยนี้จงเป็นอุป,ปนิสัยปัจจัยของเจ้ามลูลาศรัทธาที่ได้พร้อมกันมาอาุโมทนานำพวกข้าน้อยทั้งหลายจึงขออุทิศส่วนบุญกุศลทั้งหลายที่พวกข้าน้อยได้เห็นต้องแล้ว ด้วยกายว่าจาและใจให้แกสรรพะัตทั้งหลายทุกทวนาเบื้องสูงแต่พรมาโลกลงมาเบื้องล่างแต่อาวิจีขึ้นมาเบื้องขัวตลอดอนัตตาจักกระานเป็นขอบนีวิดามาดา ย้อประมาณเด้อผู้ใดนั่นนะมาจับต่อต่อกันเล่อเอาจับต่อเนี่จับต่อไปอาจับแพร่กันต่อต่อไปก็ได้เด้อคือแม่เขาไปเดินทางเข้าเขาไปไปจับดินี่เนาะคือเพื่อนว่าเพื่อนหันพากันมาเฮ็ดพาเข้าเนาะทุกคนเฮ็ดพาเข้ามาวัดก็คือว่าเฮามาปนบ้านเนาะ ขึ้นท้ายก็เด้อันนี้จะเป็นวัดโพนม่วงที่มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้มาช่วยเหลือสร้างเป่งเนาะนี่ก็คือกระลูที่เพิ่นมาช่วยตอนนั้น

เซอ้อเมนบาทเมื่อกี้นี้เพื่อนอวยพรทิดกุศลให้ผู้ร่วงรับไปแล้วเนาะบัดน,นี้ละเม่นอ้าวผู้ใดที่มาปอนบาศละเม่นยอดยาิตัวน,นี้เนาะ นี่ก็ได้มาชิเนี้ยหมดแล้วจะเอาป่านนี้มามาใส่ต้นไม้แบบนี้เนาะทุกคนหลังจากที่เฮาญาติน้ำส้มญาติน้ำส้มญาติน้ำมูลยาิน้ำมูลเอ้ยญาติน้ำเอ้ยน้องยูมือนี้เป็นอย่างไรทุกคนว้าวเป็ดจะคือก็ว่าอึดอัดได้เนาะใส่แผรมุกปากได้แล้วก็อากาศฮอนได้ทุกคน น้องอยู่คิดว่าน้องอยู่มาตำลังนะคะทุกคนเพิ่นก็มาตำลังเหมือนกันตอนนี้เฮากัติกับแล้วเนาะนี่เนาะนี่กะทิพากันเมื่อแล้วหลังจากที่ป้อนบาทแล้วเนาะน้องอยู่คิดว่าน้องอยู่มาสวยยังมีคนมาสวยอีกเนาะ เาก็สิเดินทางกับบ,บรรยากาศยุวัดกัะิประามาณนี้เนาะใม่นนองทุกคนนี่ไม่อำตอนนี้เรากระสิบงานแล้วเนาะไปเจอกันยุ่งงานเดนะ้อ,ดอ,ดอโอเคทุกคนตอนนี้น้องบอมกับน้องยูก็ได้มาจากวัดแล้วเนาะนี่ นองบองก็มาล้างถ้วยถ่ายเครื่องมาล้างถ้วยแล้วนองนองอยู่หาดแต่มา,ามาหอดนีหาดก็มาทอดแต่ยังไม่ได้ถ่ายเครื่องกะชิบมาณนี่เนาะ <laughs> ไปบูทานอีก <laughs> ว่าเรืออยากหัว <laughs> คือเขาว่าเราไปบุทันแล้วยังมีคนไปบุทันอีกเนาะ คือว่าตอนตอนเล็กขนาดทุกคนไปนตอนเลกตอนเลกขนาดเพื่อนว่าซีบป้อนแล้วเราเลยว่าบบมีเพื่อนอยากไปเราเลยว่าตัดสินใจไปไปบึ้งเนาะก็เลยว่าป้อนเขาก็เลยว่าได้ไปเนาะตอนเลกคิดว่าเพื่อนบป้อนเพราะว่าอ่าคือได้เว้าไปเนาะเรามีกลุ่มเสี่ยงอยู่บ้านเขาเต็บ่หู้เรากากลุ่มเสี่ยงแค่บ่เพื่อนยังรออาการอยู่เนาะเพราะว่ามีวเออยังรอยังรอคนกวดมีคนอยู่อ่า มากักตัวอยู่จะเกาะมาแต่ไทยก็หนบนังเนาะเออมาแต่ฝังไทยและกักตัวอยู่สวรรค์น,นักเขตได้เสื้อเป็ดมือและส้อจีตมือและและ้วครับสี่มือละมาหอดแขกวันนี้กักเออมาหอดแขกเขาแล้วก็สี่มืออีกแล้วเป็นเสื้อเกตมือส้อจีตมือละวันนี้ละเพิ่นขนาดสิไปลองแจ้งเนาะไปลองแจ้งละเพิ่นมีพี่ออ่อ่่าาพีน้องเพิ่อนอยู่ลองซาน แล้วเพื่นสิไปลองแจ้งแล้วมาพักอยู่ลองสารนี้มาพักอยู่ลองสารก็คือพักอยู่หมู่บ้านน้องเฟสเนาะแม่แข่งของแข่งเสือหมู เออห้าเมืองฮัลโหลห้าเมืองของแข้งเซฉุบูลฮัลโหลก็เลยว่ายากยากบันนี้เนาะเพราะว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเพราะว่ายังบ่อยากไปใส่แดนเนาะทุกคนส่วนนี้กะสิเป็นกําลังใจให้ผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนาะขนาดโบแมนฮาวๆกันยังเป็นตะยาล่ะขนาดผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่อันเพิ่นอยู่เสาพักคันทงบ่เฮือาเลยเนาะเฮาก็เลยว่าอ่าบางคนก็ไปบางคนกับผไปเนาะอันตัวที่เฮาไปทันทียู่วัดเนาะทุกคนแทนเมนเพิ่นเฮ็ดคาเขากะคลิปนี้น้องบอบกับน้องยู่กับโบมีหยังหลานเนาะทุกคน ไปวัดไปฮ็ดบุญแม่วัดเขาคือหน้าหลายก็ยกดีใจเนาะคือว่ามีผู้ใหญ่ใจดีทางอเมริกาเนาะพี่เพิ่นแม่ฟังไทยที่เห็นคลิปน้องตุก๊กเนาะและ้วก็เอออู้เนาะน้องกุ๊กกิ๊กพี่เพิ่นมาช่วยเหลือวัดของเฮาเนาะก็เห็นหลายเติบและอีกน้อยนึงก็สีอันเดียวก็แม่อีกน้อยนึงเพิ่นคือสีอันเดียวก็ได้ยินเพิ่นว่าชิเตมพนัง พนั่งอันออมอยู่วัดทันเรเนาะเดี๋ยวหอก็ยังบุงฮู้เนาะถ้าวัดเรยวหาก็จินสิไปเบึ้งนํากันเนาะทุกคนคลิปนี้น้องอยูกับน้องบอมกับซีคอลาทุกคนไปก่อนเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าเด้ออาบุญมาฝากทุกคนอิ่มอกอิอ่มใจเนาะถึงว่าสิาสาไปซาเต็ไปเนาะคลิปนี้ซีคอลาทุกคนไปก่อนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกําลังใจให้พวกเขาคลิปเด้อสาหรับคลิปนี้คอลาทุกคนไปก่อนบายบายน้องบอมบายบาย